ฉันจะเป็น farmer ให้ได้เลย สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม CryptoFarmers ก่อนเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วสำหรับเกมสายฟรีในเบราว์เซอร์ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ แต่ไม่สามารถถอนได้อยู่ใน chain ตัวของ Polygon วันนี้ผมจะมาเพื่อนมาดูในเรื่องของตัวเกมนี้นะครับที่เพิ่งเปิดนะครับหรือว่าเพื่อนๆชอบเรียกกันว่าเกมต้นน้ำนั่นเองนะไม่ใช่ต้นน้ำตกนะครับต้นน้ำที่สวยหรูแล้วก็เกมนี้ตลอดทั้งปีนะครับได้อัปเดตมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Alpha Beta นะครับอันนี้เขาได้ลอง test แล้วนะครับเพิ่งเปิดวันที่ 12 นี้นะมีในเรื่องของตัวราคาเหรียญนะครับอ่ะก็วันนี้เดี๋ยวเรามารู้จักกันเลยนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับสำหรับตัวของเกมนี้นะครับก็มีในเรื่องของตัว Audit ด้วยนะครับ Audit นะเล่นผ่าน Polygon นะครับจริงๆผมต้องบอกเพื่อนๆว่ามี Audit ยังไงก็ช่างเถอะเนาะ ใครที่มีประสบการณ์หรือว่าแบบใครที่ผ่านในเรื่องของ Audit มาเพื่อนๆก็แบบ นะครับ <laughs> ถอนลมหายใจนะครับแต่มันเอาไว้เป็นความเชื่อมั่นนะครับก็เอาไปเชื่อประมาณสักเพิ่มเติมสัก 10% นะครับในการทำในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคนะครับก็ในเรื่องของเกมนี้นะครับมันมีตอนนี้คือผมเรียกว่าเป็น patch แรกละกันนะครับ patch แรกนี้คือปลูกในเรื่องของตัวพืชนะครับก็จะมีพืชต่างๆนะครับที่ให้เราปลูกนะไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ แตงกวานะครับ มันฝรั่งนะครับผักกาดอะไรเงี้ยก็เรียงๆกันไปเลยนะครับแต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูในเรื่องของ reward มะเขือเทศก่อนละกันนะครับก็ตามที่เพื่อนๆเห็นในรูปเลยนะครับเลื่อนลงมาอีกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ top นะครับ top อาทิตย์นะครับที่ปลูกทรัพยากรนะครับได้นะครับไอตัว top เนี่ยจะเหมือนจะมีรางวัลด้วยนะครับแต่ละพืชนะครับก็เกมนี้มันเพิ่งเปิดนะครับมันยังคนยังรู้จักน้อยนะครับก็ส่วนมากต่างประเทศนี้เริ่ม commu เริ่มใหญ่แล้ว community นะครับตอนนี้ตัวของต่างประเทศ meta คือตัวของ potato นะครับเพราะว่า potato มันใช้เวลาน้อยไงในการเก็บเกี่ยวประมาณ3ชั่วโมงนะครับ3ชั่วโมงไม่ใช่ประมาณอ่ะนะครับแต่ส่วนตัวของมะเขือเทศเนี่ยนะครับจะใช้เวลา45นาทีนะครับโอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัวทีมงานนะครับตรงนี้ก็จะมี Twitter นะใครไม่พอใจอันนี้พี่พราวปะอันนี้อ่านว่าอะไรวะ นะครับก็ติดต่อไปได้ follow แกซะหน่อยละกันนะครับ <laughs> จอห์นนี่แบงค์เฮ้ยชื่อ Twitter นะครับอ่ะโอเคนะก็มีคนติดตามอยู่ 2,000 นะครับแกก็แชร์เกมของแกนะโอเคนะครับในทีมก็มีคนเวียดนามคนหนึ่งไม่แน่ใจว่าอันนี้ภาษาเวียดนามหรือเปล่านะครับถ้าใครรู้ก็สามารถพิมพ์ไปได้นะแต่ละคนก็มีหน้าที่ ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ UI UX นี่สวยจริงๆนะฮะอ่ะโอเคนะครับ roadmap ก็ผ่านมาแล้วนะครับ Q1 นะครับถึง Q3 1 2 3 อย่างที่ผมบอกว่าเกมนี้ผมเห็นมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมากเพราะว่าส่วนตัวเราก็อะไรเมื่อ farmer อะไรเงี้ยฟาร์มอีกแล้วหรอใช่ไหมนะครับแต่ตอนนี้มัน earn ได้แล้วเราก็มารีวิวซะหน่อยนะครับมันก็น่าสนใจแล้วก็ คนในเฟซหรือว่าอะไรเนี้ยกระแสตอนนี้ใน Telegram ซึมนะครับเราก็ต้องมา เปลี่ยนแนวบ้าง <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็ตรงนี้จะมีในเรื่องของตัว Orit นะครับ มีในเรื่องของตัว Uniswap นะครับพวกนี้ Swap อะไรเนี่ยก็เรื่องปกติแล้วนะครับผมว่าใครที่เป็นมือใหม่อาจจะยากนะครับแต่ถ้าเป็นมือฉมังแล้วก็น่าจะง่ายแต่ตอนนี้คือ MetaMask เนี่ยเพื่อนๆนะครับมันมีฟังก์ชันที่เป็น Swap นะครับก็กดตรงนี้ได้เลยเลือก USDT นะครับแล้วก็ใส่ Polygon เข้าไปนะครับมันก็จะแปลงนะครับรอมันหมุนแป๊บนึงนะครับประมาณ5วิเราก็กดแปลงตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับแต่ถ้าแปลงตรงนี้มันจะมีค่าตงนะครับผมเขาเรียกว่าค่าตงแล้วกันไม่เรียกว่าค่าฟรีนะเพราะว่ามัน rate มันไม่ค่อยดีเท่ากับไปแลกพวกไอ Uniswap หรือว่าแพลตฟอร์ม อื่นๆนะครับที่มันรับรองนะหรือว่า DEX อื่นๆที่รับรองในการแลกนะครับก็แลกไปเถอะนะครับผมก็แลกตรงนี้แหละผมขี้เกียจไปแลกอย่างอื่น <laughs> ขี้เกียจเอากระเป๋า MetaMask ไปเชื่อมต่อ Uniswap อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แลก Swap ตรงนั้นไปเลยนะก็ในเรื่องของตัวเกมนะครับฟาร์มทำฟาร์มนะครับเทรดเหรียญขายเหรียญนะครับเราก็สามารถเล่นในมือถือได้นะก็คือเป็นเกมในเบราว์เซอร์เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็เอาลิงก์กดลิงก์ข้างล่างเนี่ยนะครับแล้วก็เข้าเลยนะครับในด้านตัวของโซเชียลนะครับ x dit นะครับ x dit ทิศ <laughs> ผมจะเป็นทิศแล้วนะเว้ย x dit เทนะครับแล้วก็ YouTube นะครับ YouTube มีคลิปเดียวด้วยแม่ง ผมไปดูมาแล้วมีอยู่คลิปเดียวนะครับอัปเดตบ้างสิพี่นะครับ <laughs> ไม่มีทีมงานเหรอ <laughs> คลิปอัปเดตหน่อยเปิดเกมมานะครับคนจะได้รู้นะอ่ะโอเคนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูในเกมกันเลยนะ เราเข้ามาดูในเกมมาแล้วนะครับอันนี้ผมต้องปูพื้นฐานเพื่อนๆก่อนนะครับก่อนที่จะเล่นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าใครเป็นสายฟรีเพื่อนๆจะมีแปลงให้นะครับสายฟรีไม่สามารถถอนได้เลยนะครับทุกกรณีนะครับแต่สามารถปลูกในเรื่องของตัวแครอทไปเรื่อยๆได้เก็บเลเวลไปเรื่อยๆได้เพราะว่าใน patch ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวสายฟรีอาจจะเล่นได้นะครับในอนาคตนะแต่ตอนนี้เป็นสายที่ beta alpha ได้แบบได้ earn ก่อนเพราะว่าคนพวกนั้นเขาได้ทดลองมาก่อนแล้วนะครับส่วนตัวผมก็มีมะเขือเทศอยู่ตามที่ทุกคนเห็นนะก็ปลูกไว้อยู่นะฮะ ตามนี้เลยนะครับก็สมมุติถ้าเราเข้ามานะครับก็ปลูกแครอทนะครับอันนี้คือแครอทนะปลูกไปเลยนะครับมันจะปลูกแล้วมันจะให้เรารดน้ำนะครับไอตัวของแครอทเนี่ยเรื่องมากจริงๆมันจะมีเวลานับถอยหลังนิดนึงนะครับแล้วก็จะรดน้ำนะโอเคนะครับทีนี้เราต้องการอัปเกรดบ้านนะครับตัวเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับในเรื่องของตัวบ้านเลเวลของบ้านระยะเวลาของบ้านมันเป็นยังไงนะ ส่วนสำคัญของบ้านเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันช่วยอะไรนะครับอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆอ่ะโอเคนะครับก็น่าจะประมาณนี้ตัดไม้นะครับเก็บทรัพยากรเพื่ออัปเกรดบ้านนะครับปลูกแครอทนะครับเก็บเลเวลนะครับสายฟรีนะสำหรับในเรื่องของสาย earn ทำตามเดินตาม quest เลยครับเราทำตาม quest ไปเลยนะมันจะมีจุดหนึ่งที่ตันก็คือจุดที่เรามาตรงที่รถแล้วมันจะให้เรากดตรงนี้เพื่อซื้อตัวของ มะเขือเทศนะครับ10ลูกตรงนี้เพื่อนๆอย่าไปทำอะไรเด็ดขาดนะครับอย่าเพิ่งเติมก่อนนะอย่าเพิ่งเติมก่อนโดยที่เรายังไม่ได้มาถึงฟังก์ชันนี้นะครับเราต้องมาถึงฟังก์ชันนี้แล้วเราก็เติมเหรียญให้พอดีนะครับเรากดเข้าไปนะมันจะบอกว่า เราใช้เงินเท่าไหร่ก็คือเติม60 61นะครับก็กดตรงนี้เติมได้เลยนะครับกด buy นะครับแล้วก็ใส่แล้วก็วิธีการโอนเข้า MetaMask ให้แนะนำผมแนะนำให้โอนตัวของ Polygon เข้ามานะครับแล้ว swap เป็นตัวของ USDT นะแล้วก็มาแลกนะครับเป็นแล้วก็กดตรงนี้อันนี้คือเงินเราไม่มีนะครับมันก็เลยไม่ขึ้นปุ่มสีเขียวนะเราจะได้มา102เอ้ยแป๊บนึงใช่ป่าวะ ไม่ใช่ดิ <laughs> ผิดแป๊บนึง มันต้องการเท่าไหร่ มันต้องการ61เมื่อกี้มัน60มัน61ดอลผิดพลาดนะครับผมก็งงอยู่ทำไมเหรียญมันเยอะจังวะมันน่าจะ38ดอลมั้ง โอเคนะครับประมาณ37 37นะครับเอ้ย3 36ได้ไหมอย่ามีจุดนะเพื่อนๆอย่ามีจุดนะถ้ามีจุดเดี๋ยวมัน error นะครับ37ตามที่ทุกคนเห็นเลย โอเคนะครับเมื่อแลกเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ ซื้อ10เมล็ดนะครับซื้อเสร็จแล้วส่งนะครับตรงนี้จะมีค่าแก๊สนะครับระหว่างนี้ระหว่างเทรดนะครับเทรดซื้อมีแก๊สนะครับส่งมีแก๊สนะครับก็ต้องเตรียมแก๊สไว้ด้วยแต่แก๊สไม่แพงมากนะครับในเรื่องของ Polygon เนี่ยถูกๆนะครับ โอเคเมื่อเราส่งมาเสร็จแล้วนะครับเราก็มาปลูกนะครับมันจะมีแปลงฟรีให้2แปลงเพื่อนๆก็ปลูกไปแปลงหนึ่งอีกหนึ่งก็ปลูกตัวของแครอทนะครับปลูกเสร็จแล้วนะครับรอเวลา45นาทีเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวเสร็จนะครับมันจะเด้งมาในนี้แล้วทีนี้มันจะให้เราส่งนะครับส่งจากนี้เสียค่าแก๊สกดแค่ครั้งเดียวพอนะครับอย่าย้ำนะเพราะว่ามันอาจจะ error ได้ระหว่างทางที่เราส่งไปที่รถนะครับมันจะมีระยะเวลานะครับตรงนี้ผมลองจับเวลาแล้วไม่เกิน5นาทีนะครับตอนแรกก็ตกใจเพราะว่าตัวของมะเขือเทศของผมหายไปไหนนะครับตกใจอยู่สักแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะมาเด้งตรงนี้นะครับคูณแล้วอันนี้ระหว่างที่เราส่งไปเพื่อนๆเราเสีย 10% ด้วยนะครับแปลว่าเราปลูกมะเขือเทศ10ลูกเราจะโดน1ลูกนะครับจะโดนกินเข้าไป1ลูกนะครับเราจะได้มาทั้งหมด9ลูกเอาไปขายนะ9ลูกเอาไปขายแปลว่าในการเล่นครั้งนี้นะครับมันจะต้องคำนวณนะครับในเรื่องของตัว9ที่เราไปขายนะเมื่อกี้เราเติมไปเท่าไหร่นะ61ใช่ปะนะครับเราจะได้กลับคืนมา54แล้วทีนี้เราต้องเติมอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะซื้อเมล็ดนะครับซื้อตัวนี้นะครับก็คือ แป๊บนึงนะเราก็ต้องซื้อ60เหมือนเดิมอะนะครับแต่หมายถึงในการเติมของเราเราก็ต้องมาเติมตรงนี้ USD นะครับก็ เตรียมให้มันแบบเหลือๆหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับสัก40ดอลนะผมว่าสัก40ดอลนะครับเหลือดีกว่าขาดนะครับอย่าเป๊ะมากนะเพราะว่าส่วนตัวมีประสบการณ์นะครับ จริงๆผมเติมเหลืออยู่แล้วอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วนะในเรื่องของตัวระบบต่างๆนะครับมันมีอันนึงที่ผมเห็นนะครับก็จะมีในเรื่องของตัว Fisherman นะครับตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามีร้านตกปลาอีกแล้วหนีไม่พ้นการตกปลาเป็นอะไรกับตกปลาวะเนี่ยเพื่อน <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็อันนี้ผมพูดถึงระบบในเรื่องของตัว quest เริ่มต้นไปแล้วใช่ปะแล้วก็ทีนี้จะเรื่องของเมล็ดนะครับเมล็ดในระยะเวลาของเมล็ดละกันนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของตัวราคาเหรียญเพิ่มเติมนะอ่ะอันนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของระยะเวลาในการที่เราจะปลูกนะครับตอนนี้ที่ผมปลูกอยู่ก็คือ ตัวของ มะเขือเทศนะครับใช้เวลา 45 นาทีในการเก็บนะครับในการเก็บเกี่ยว1ครั้งนะครับเราจะได้ 0.01 บวกกับทุนต้นทุนของเราจะได้คืนมาด้วยนะครับคือเราจะได้ 10.01 นะครับแล้วเราเอา 10 ไปปลูกใหม่นะเอา 10 ไปปลูกใหม่เราก็ได้ 0.01 นะเพื่อนๆนะก็ส่วนตัวเนี่ยผมดูแล้วน่าจะคล้ายๆกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวของแตงกวากับ potato ผมไม่รู้ว่า reward มันเป็นยังไงนะใครที่รู้ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับมีข้อมูลแค่มะเขือเทศที่ได้ 0.01 นะครับ พืชหลังๆเนี่ยผมลองไปถามมาแล้วนะก็ระยะเวลาตามนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจหรือว่าเป็นสุลต่านเพื่อนๆก็มาจัดนะครับพืชหลังๆได้เลยราคาแพงมากนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้ แพงจริง <laughs> ขนาดผมแพงจริงนะก็ลองยกความเสี่ยงระดับความเสี่ยงเพื่อนๆดูแล้วกันนะครับไหวเท่าไหนก็เท่านั้นนะเพื่อนๆนะก็ต้องระวังกันไว้หน่อยนะครับ นะครับก็เงินอยู่กับเพื่อนๆนะย้ำอีกหนึ่งครั้งมาถึงตรงนี้นะครับก็โอเคนะครับสุดท้ายเดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ว่าตอนนี้คือที่ผมมีมะเขือเทศ3ลูกนะครับมันเป็นเงินเท่าไหร่ใช่ไหมเดี๋ยวมาคำนวณให้อันนี้จะเป็นคำนวณในเรื่องของทฤษฎีนะครับเพราะภาคปฏิบัติผมยังเพิ่งเล่นนั่นเองนะครับนะต้นน้ำนะจะมาแบบ รวดเร็วทันใจไม่ได้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนนี้ผมมีอยู่0 เรามีทั้งหมด3มะเขือเทศนะครับเอาขึ้นคิดเลขมาอันนี้จะเร็วๆให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะครับ1วันนะครับตามทฤษฎีเราจะมีทั้งหมด32ครั้งในการกด ในระยะเวลา45นาทีนะ ทีนี้นะครับเราก็ต้องเอา32เนี่ย คูณ 0.03 นะครับก็จะได้เป็น 0.09 นะครับอันนี้คือ reward มะเขือเทศที่เราได้ต่อ1วันนะครับตามทฤษฎีทำไมผมต้องบอกว่าทฤษฎีเพราะว่าปฏิบัติเราอาจจะไม่ได้ 0.96 เป๊ะๆนะครับเราอาจจะได้ 0.5 0.4 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะมันไม่เป๊ะอยู่แล้วเพราะว่ามันจะมีในเรื่องของตัวคาบเกี่ยวของเวลาแล้วก็จะมีในเรื่องของการลืมนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้ตั้งเวลาแล้วก็จะมีการนอนด้วยนะครับเราคงจะไม่อดนอนหรอกเนาะเราคงจะนอน45นาทีตื่นมากดนอน45นาทีตื่นมากดไม่ได้หรอกนะครับสิ่งเดียวที่เราคิดผมคิดอยู่ในหัวก็คืออันนั้นหรือเปล่าวะ <laughs> ผมว่าเพื่อนๆรู้อยู่นะครับว่าผมสื่อถึงอะไรอ่ะโอเคนะครับก็จะได้ตามนี้เลยนะอ่ะทีนี้นะครับในเรื่องของการที่เราได้ reward มาแล้ว 0.96 เราจะเอาไปขายทีนี้เราเอาไปขายแล้วก็ต้องมาที่คลังเรานะครับส่งจากคลังเราไปที่ตลาด ระหว่างการส่งไปที่คลังในตลาดเนี่ยเพื่อนๆนะครับเราจะโดนค่า fee คือ 10% ก็คือเราจะโดนหักไป1ลูกอ่ะแน่ๆเราเสียแน่1ลูกนะครับก็จะใช้ขั้นต่ำคือ10นะครับ10ผลนะ10ผลการผลิตนะครับหรือว่า10มะเขือเทศเนี่ยแหละ ก็10มะเขือเทศนะครับเราก็จะได้9มะเขือเทศนะก็10นะครับทีนี้เราก็เอาอันนี้ขึ้นมานะครับจริงๆผมคำนวณให้หมดแล้วนะครับไอ้ตรงนี้นะ ก็อันนี้ผมคำนวณคูณต่อวันให้ไปเลยเนาะ31นะครับทีนี้เราจะได้มะเขือเทศมาทั้งหมด 29.76 นะครับเราได้มะเขือเทศมา 29.76 รอไปขายนะครับ 29.76 ตามทฤษฎีนะเราจะได้ reward มาคือ 179 นะครับไอจุด6เนี่ยถ้ามันเลยจุด5มันจะปัดเป็น180 เลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาพิมพ์นะ180 ก็จะเป็นเงินอยู่ที่ 3,700 นะครับก็ไปถือว่า เท่าทุนก็คือคืนทุนนะคืนทุนบวกกำไรนิดหน่อยนะครับก็อย่าย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับราคาเหรียญ มันค่อนข้างที่จะแพงเนาะ นะครับก็1เดือนนะครับประมาณ1เดือนนะครับตามที่ทฤษฎีที่เราคำนวณไว้แต่ถ้ามันมีผิดพลาดตรงไหนก็คือเหรียญลง ROI เพิ่มเหรียญขึ้น ROI ลดลงนะครับแต่ถามว่าความเสี่ยงมันเยอะไหมมันก็ไม่ได้เสี่ยงมากเพราะว่าเพื่อนๆลองดูดิผมใช้เวลา10วันนะถึงจะขายได้นะครับคนที่จะขายได้ทุกวันน่าจะเป็นสุลต่านที่เปิดช่องแปลงหมดนะครับผมไม่ได้เป็นต่านไงนะฮะเนี่ยเปิดนะครับเปิดหมดเลยนะครับ10แปลงเนี่ยเปิดให้หมดเปิด10แปลงนะครับแล้วก็จัดพืชสุดท้ายนะครับนี่พืชนี้นะ10เมล็ดนะครับอันนี้เป็นแสนนะเพื่อนๆนะเรา10แปลงเราใช้100เมล็ดเพื่อนๆลองคิดดู61292นะครับ61292นะอันนี้น่าจะเป็นต่านจริงๆ61292 <laughs> เฮ้ยจักรจี้ เป็นล้านเลยเหรอพี่ <laughs> โอ้โหต่าน <laughs> นะน่าจะไม่มีใครบ้าจี้หรอกนะเพื่อนๆเนาะ ใครบ้าจี้เพื่อนๆ <laughs> แต่รายได้ก็เยอะนะครับไม่น้อยนะถือว่าเยอะถือว่าเยอะนะครับอันนี้ตามทฤษฎีนะครับแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องเข้าเลยนะครับ20ชั่วโมงปลูกไปเลยนะกว่าจะได้เก็บนี่คือกี่วันวะ1 2 3 4 5 5วันได้เก็บทีเดือนหนึ่งก็30วันใช่ป่ะก็คือเดือนหนึ่ง30เนาะหาร5เดือนหนึ่งเก็บ6ครั้ง <laughs> เดือนหนึ่งเข้าเกมก็6ครั้งพอนะครับตามนี้เลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เกิน <laughs> แต่มัน1.2 ล้านเลยนะจะมีคนยอมเหรอนะฮะแต่พืชอื่นๆนะครับแต่ถ้าเป็น meta ในต่างประเทศตอนนี้ก็คือ potato นะครับ potato เนี่ยเดี๋ยวจริงๆไอเนี้ยผมพอไหวอยู่นะครับเดี๋ยว part ต่อไปเดี๋ยวผมจะ มาแตงกวาแล้วก็ potato ให้กับเพื่อนๆดูนะครับก็คนน่าจะวัดน่าจะ10เมล็ดแหละนะครับพอไหวอยู่10เมล็ดอันนี้10เมล็ดนะครับก็น่าจะพอได้อยู่นะพอไหวพอได้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์นะครับกดไลค์กันเยอะๆนะก็เพื่อให้เป็นกำลังใจของผมนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับเราเก็บเกี่ยวกันเสร็จแล้วเราก็จะมาปลูกนะครับเราต้องพรวนดินก่อนนะตัดหญ้าก่อนแล้วก็กดเข้าไปนะครับเห็นปะเราจะได้ reward 0.01 นะครับตามนี้เลยรดน้ำอันนี้ด้วยนะครับอย่าลืมรดน้ำด้วยค่ะไอตัวนี้ต้องรดน้ำนะครับแต่ตัวมะเขือเทศไม่ต้องรดน้ำนะก็ประมาณนี้ตั้งเวลาไว้ด้วยนะครับแนะนำว่าให้มันเก็บพร้อมกันแล้วปลูกพร้อมกันจะดีกว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ตั้งเวลาที่ถูกต้องประมาณนี้ละกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมเก็บทรัพยากรตรงนี้ด้วยนะตัดต้นไม้เก็บหินนะครับเพื่อเอาไปอัปเกรดนะครับเพื่อเก็บเลเวลนะครับ 3,500 เราจะได้ขึ้นไปเลเวล 5 นั่นเอง อ่ะประมาณนี้แล้วกัน